สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวเพจ Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันพุธที่ 30 สิงหาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่ามาปลายเดือนแบบไวมากนะคะ ไวมากจริงๆนะคะ วันนี้วันพุธแหละ แล้วรู้ไหมว่าวันศุกร์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ก็จะมี Non-Farm แล้วด้วยนะคะ ก็คือเป็น ศุกร์แรกของเดือนนั่นเองนะคะ คือวันที่ 1 นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เมื่อวานมีใครนะคะ ได้เข้าเทรดทองคำนะคะ จุดที่อาจารย์เต้ยเนี่ยได้ส่งเทเลแกรมไปบ้างคะ 1915 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหยังคงเป็นภาพติดตามากๆว่าแบบพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะ เป็น 2,000 กว่าจุดเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่กดเข้าเทรดมานะคะ แล้วก็ TP เนี่ยพิมพ์ TP มาให้หน่อยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย และเดี๋ยววันนี้นะคะ ฟ้านะคะ ก็จะพาทุกคนไปดูมุมมองทองคำกันค่ะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถพิจารณาที่จะเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูกันพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ พาทุกคนเนี่ยมาดู Time Frame Day เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนจะต้องดูสิ่งแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเทรนด์ นี่นะคะอ่ะพาทุกคนไปดูก่อนเลยดีกว่าว่าปัจจุบันเนี้ยเห็นว่าโหแท่งสีเขียวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนคิดว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วยังนะคะ เปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วยังนะคะ ทุกคนลองคิดตามกันได้เลยนะคะ ซึ่งภาพของการเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นภาพนี้ นี่เป็นภาพนี้นะคะ ทุกคนลองดูนะว่าภาพนี้กับภาพนี้นะคะ ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนกันแล้วยังแอบไกลนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องมี swing low swing high swing low แล้วก็ swing high แบบนี้นั่นเองนะคะ เหมือนกันแล้วยังคะ <laughs> เห็นเขียวหลายๆแท่งเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ยังเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ยังคงเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนะคะ ลองเปรียบเทียบกันนะคะสองภาพนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ มี swing low มี swing high นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยจับ swing low ไม่ได้นะคะ จับ swing low ไม่ได้ เราก็เลยไม่สามารถที่จะมองได้ว่าเขาเนี่ยยก low ยก high เรียบร้อยแล้วแบบเนี้ยยังไม่สามารถที่จะมองได้ เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ โอเค ขอเคลียร์กราฟแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งเทรนขาลงที่ว่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย ยังคงเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนะคะ หลายหลายคนอาจจะมองว่ามันเขียวใหญ่มากเลยนะคะโค้ชยังไม่เป็นขึ้นสักทีเนี่ย เราก็ต้องลองดูพฤติกรรมเขาด้วยค่ะว่ามาตามคอนเซ็ปต์แบบการยก low ยก high แล้วหรือยังนะคะโอเคนะคะ การที่เมื่อวานเนี่ยปิดเขียวมากๆนะคะ ทุกคนเขียวใหญ่มากจริงๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง key นะคะ ทุกคนที่บ่งบอกว่าวันนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อตัวลงมา เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็เป็นได้นะคะอาจจะย่อตัวลงมาหา demand ที่มีความสำคัญ แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นไปนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าตรงไหนบ้างล่ะที่เราเนี่ยจะสามารถพิจารณาเทรด buy ได้นะคะ มาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อยนะคะ ซึ่งก่อนจะไปหา demand นะคะทุกคนแอบพาทุกคนไปดู supply นิดนึง เพราะว่า supply เนี่ยจะเห็นได้ชัดใน time frame นี้นะคะ นั่นก็คือ supply ชุดนี้นั่นเอง supply ชุดนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง supply ชุดนี้เนี่ยมันอยู่ในจังหวะของปัจจุบันเลย ปัจจุบันเลยกำลังติดอยู่ที่ supply ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีเลขกลมๆด้วยนะคะ มีเลขกลมๆด้วยก็คือตรงนี้ 1940 นะคะ ที่อยู่ใน supply กรอบนี้นะคะ พอขยับขึ้นไปนิดนึงก็จะเห็น supply กรอบบนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่ง supply กรอบบนเนี่ยจะอยู่ที่เลขกลมๆเช่นเดียวกัน แต่จะอยู่ที่เลขกลมๆ 1960 นั่นเองชึบ1960 นั่นเองนะคะ ก็มีความสนใจทั้ง 2 กรอบเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องผ่านทีละกรอบไปให้ได้ก่อนถึงจะไปหากรอบบนได้นะคะ ปัจจุบันก็ยังติดอยู่ใน supply กรอบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยมีโอกาสปรับตัวขึ้นมาถึงนะคะ เอาล่ะนะคะ time frame day ก็ประมาณนี้เลย ยังเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยย่อยไปใน time frame ที่เล็กลงนะคะ นั่นก็คือย่อยไปใน time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เป็นเทรนอะไร เป็นเทรนอะไรนะคะ เป็นภาพที่ชัดแล้วแหละนะคะ มีการยก low ยก high แบบสวยมากๆนะคะ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ ก็บ่งบอกเลยแหละว่ามีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหม ที่เราเคยให้จุดนี้กันเอาไว้นะคะ เราเคยให้จุดนี้กันเอาไว้ demand ชุดนี้นะคะ สวยมากๆ อันนี้ action ไปเมื่อวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 นั่นเองนะคะ น่าจะเป็นวัน <laughs> น่าจะเป็นวันศุกร์แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ action ขึ้นไปแบบสวยมากๆนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้เนี่ยนะคะ มีพฤติกรรมนะคะ ทองคำเนี่ย confirm ด้วยทำให้เราเนี่ย buy ได้อย่างมั่นใจมากๆนะคะ ว่าเขามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปนะคะ รวมถึงทางซ้ายมือของเขาเนี่ยเคยเป็นต้านเนาะจุดเนี่ยเราเคยบอกว่าเฮ้ยทุกคนตรงนี้มันเคยเป็นต้านนะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วก็เข้ามา support จุดนี้เหมือนกันนะคะทำให้เราเนี่ย buy กันมาแบบสวยมากๆนะคะไม่แน่ใจว่าใครได้ buy มาหรือเปล่า แต่จำได้เลยว่าจุดนี้เนี่ยให้ไว้เหมือนกัน ให้ทุกคนไว้เหมือนกันทาง YouTube นั่นเองนะคะอ่ะมาดูหน่อยซิว่าปัจจุบันเนี่ยมีตรงไหนอีกบ้างนะคะ ปัจจุบันมีตรงไหนอีกบ้าง ทุกคนจำได้ไหมคะว่ามี supply กรอบนี้ที่เราเคยตีกันเอาไว้ เราเนี่ยเคยตี supply กรอบนี้กันเอาไว้แล้วเราบอกด้วยว่ามีเลข 00 ด้วยนะของทองคำนะคะ มีเลข 00 ด้วยของทองคำก็คือจุดนี้นั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเห็นไหมว่า 1920 เนี่ยเขาเรียกอะไร จากที่เขาเนี่ยติดอยู่ใน supply นะคะเราเห็นได้ชัดเลยว่ามาติดอยู่ที่ 1920นะหลายรอบมาก สุดท้ายก็ปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือนะคะทุกคนทำลาย 1920 แล้วก็ทำลายโซน supply ตรงเนี้ยไปได้ด้วยนะคะ ทีนี้เวลาเกิดการทำลายโซน supply แบบเนี้ยทุกคนก็ต้องกลับมามองข้างล่างนิดหนึ่งว่าเอ้ยมันมี demand จุดไหนหรอที่เจ้าเนี่ยเจ้าใหญ่ก็คือพวกกองทุนอะไรอย่างงี้เนาะธนาคารนะคะเขาตัดสินใจที่จะซื้อกันตรงนี้นะคะ trade buy กันนั่นเองนะคะเราก็กลับมาดูว่าเฮ้ยอะไรบ้างล่ะที่ทำให้เขาเนี่ยมีแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นมีแรงซื้อเยอะมากกลับมาดูอะไรล่ะส่งไปทำลายแท่งไม่ใช่แท่งสิส่งไปทำลายโซนนะคะสีแดงตรงนี้ได้นะคะหันกลับมามองก็จะเจอว่าตรงนี้แหละ มี demand zone นั่นเองนะคะ มี demand zone ที่ฟอร์มตัวแบบมีแรงซื้อจากรายใหญ่นะคะมีแรงซื้อจากรายใหญ่ก็จะอยู่ในกรอบของตรงนี้นะคะอยู่ในกรอบของตรงนี้จุดนี้โดนทำลายไปเรียบร้อยแหละสามารถที่จะลบออกได้เลยนะคะก็จะเหลือไว้แค่โซนนี้แหละที่มีโอกาสจะปรับตัวลงมาถึงนั่นเองนะคะส่วนไอโซนนี้ที่ว่านะคะมีโอกาสจะปรับตัวลงมาเนี่ยอยู่ที่กรอบประมาณ 1924 ถึง 1914 ค่ะทุกคนกรอบประมาณ 1,000 จุดเลยนะคะ 1924 ถึง 1914 1,000 จุดแน่นอนว่าการที่เราจะเทรด buy ในกรอบนี้ได้เนี่ยรอพฤติกรรม confirm ในการเทรด buy กรอบนี้ด้วยไม่งั้น SL มันจะกว้างมากๆนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถที่จะรอไหวเนี่ยก็นั่นแหละค่ะทุกคนอาจจะต้องตั้ง SL ใต้โซนเนี่ยประมาณเป็นพันจุดเลยทีเดียวนะคะการ confirm จะทำให้เราเนี่ยประหยัด SL ได้ด้วยได้จุด buy ที่มันแบบเป๊ะปังได้ด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยชน supply แล้วค่ะโค้ชแล้วแบบเนี้ยพี่ sell มาได้ไหมใช่ไหมคะซึ่งการที่จะ sell ได้เนี่ยทุกคนแนะนำนะคะให้รอพฤติกรรมนี้ก่อน พฤติกรรม QM Sell นั่นเองนะคะ QM Sell อยากให้ทุกคนรอพฤติกรรมนี้นะคะเพราะว่าการที่จะเทรด sell ในกรอบตรงเนี้ยนะคะมันค่อนข้างที่จะมีความก้ำกึ่งอาจจะต้องเช็คโมเมนตัมด้วยซึ่ง QM Sell เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เข้ามา confirm ได้ว่าจุดนี้แหละเป็น จุดที่มีแรงขายจริงๆนะคะก็สามารถรอพฤติกรรม QM Sell ได้นะคะ QM Sell อาจจะเป็น QM Sell ใน time frame H1 M30 อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะที่เราจะเทรด sell ลงไปนะคะก็แนะนำเลยว่าแผนแรกของเราเนี่ยถ้าจะเทรด sell เนี่ยรอพฤติกรรม QM Sell นะคะจริงๆมีอีกหนึ่งพฤติกรรมด้วยที่อยากฝากเอาไว้นั่นก็คือพฤติกรรมทองนั่นเองนะคะพฤติกรรมทองชุดนี้นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ชุดพฤติกรรมทองเนี่ยก็ลองพิจารณาดูได้นะคะลองเช็คโมเมนตัมกันด้วย ตรงเนี้ยสวยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครไม่มีรอ pattern QM Sell นะคะซึ่ง QM Sell ตรงเนี้ยเรื่องของ QM เนี่ยทุกคนสามารถไปเรียนได้นะคะใน YouTube Channel ของ Bravo Trade Academy นั่นเองนะคะโค้ชฟิล์มก็เข้ามาขยี้ในเรื่องของ QM Buy QM Sell ในตระกูล QM ทั้งหมดเนี่ยให้ไว้แล้วนะคะลองไปติดตามชมกันได้นะคะ โอเคนะคะแอบกระซิบทุกคนก่อนเลยว่ากรอบเนี่ยก็กว้างเช่นกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 36 ถึง 47 เลยทีเดียวอู้เป็นพันเลยนะคะ 1936 ถึง 1947 นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูนะคะ ควรที่จะเช็ค confirm ก่อน เนื่องจากว่า H4 เนี่ย time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว แค่นั้นเองนะคะ ส่วนใครที่รอ buy เนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้แหละนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าควรรอ confirm ก่อนเนาะ การรอ confirm นะคะอาจจะ รอเป็นพฤติกรรมทองคำก็ได้นะคะ แบบนี้เข้ามานะคะ หรืออาจจะรอเป็น QM buy หรือว่า Classic Divergence เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สวยมากๆนะคะ จากจุดนี้นะคะ เอาล่ะนะคะ Time Frame H4 เนี่ยมีประมาณนี้เลย 4 ชั่วโมงมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราย่อย Time Frame ไปดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเนี่ยได้พิจารณา เทรดกันบ้างนะคะย้อนลงมาใน Time Frame H1 นะคะทุกคน นี่ Time Frame H1 นะคะ ตอนนี้นะคะทองคำเนี่ยกำลังดัวเดียมากๆนะคะ แล้วก็วิ่งกันแบบเรียงกันเป็นเม็ดข้าวโพดเลยนะคะ ออกทางข้างนิดนึงนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไม่ได้มีแรงอะไรเข้ามาเนื่องจากว่ายังไม่ใช่เวลาที่ตลาดเปิดนั่นเองนะคะ พาทุกคนมาดูพฤติกรรมนี้กันดีกว่า ตรงนี้นะคะ เห็นไหม มี pattern อะไรเอ่ย QM buy นั่นเองนะคะทำ high สูงขึ้นแบบเนี้ย ย่อลงมาเนี่ยทุกคนสามารถที่จะนำมาประกอบการเข้าเทรดได้ นั่นก็คือ QM buy time frame H1 นั่นเองนะคะ ขอตีกรอบโซนไว้ให้ทุกคนก่อน ที่สำคัญนะ ถ้าเกิดเขาทำ high สูงขึ้นเนี่ย ทุกคนควรที่จะรอนะคะ รอให้เขาเนี่ยมีการม้วนตัวลงมาเพื่อที่เราจะได้อัปเดตสวิงกันแบบชัดๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ กรอบของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคานะคะ เดี๋ยวขอทาบนิดนึง จะอยู่ที่ 61.8 ถึง 78.6 อยู่ที่ประมาณ 23 นะคะ ทุกคนถึง 19 เดี๋ยวฟ้าเขียนเลขไว้ให้ จะต้องเน้นย้ำว่าเป็น QM buy ของ Time Frame H1 นะคะ QM buy H1 1923 ถึง 1919 นี่ นะคะ กรอบตรงนี้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งกรอบที่มีความน่าสนใจนะคะ แล้วพอเราย่อยมาใน time frame ของ H1 เนี่ย เราจะเห็น demand ที่มันเล็กลงเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้ SL ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะสั้นลงได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้เลย ขอขยับ ตรงนี้นิดนึงค่ะ ชึบ ในกรอบนี้นะคะ ในกรอบเนี้ยมีความน่าสนใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เขาลงมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ถ้าปรับตัวลงมานะ ก็มีโอกาสค่ะทุกคน มีโอกาสที่เขาอาจจะสร้างพฤติกรรมทองคำอย่างที่บอกไว้เนาะเมื่อกี้นะคะ ลงมาก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครต้องการที่จะพิจารณาเข้า QM buy เลยเนี่ย ขออนุญาตดู SL ให้นะคะ SL เนี่ยก็จะประมาณ 1,000 จุดเช่นกันค่ะทุกคน เพราะ SL ควรที่จะอยู่ล่าง swing low นี้นะคะ ก็อยากให้มีพฤติกรรมเข้ามา confirm แหละ เราจะได้วาง TP SL กันแบบสวยๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยรอนะคะ ตรงเนี้ยแล้วก็รอ confirm ด้วยเพื่อที่จะ buy ขึ้นไป แค่นั้นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ ได้ไปหลายแผนเลยนะคะทุกคนได้ไปหลายแผนเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะเทรด sell นะคะ รอเป็นภาพทางขวาตรงนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดจะเทรด buy เนี่ย รอให้ลงมาหา demand ชุดนี้ แล้วก็รอ confirm นิดหนึ่งนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ 2 แผนสวยๆเลยค่ะทุกคน มีแผนสวยๆให้ทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักและก็สนุกกับการเทรดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใครชื่นชอบตรงไหนก็สามารถที่จะพิมพ์มาข้างล่างได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะ ตอน1ทุ่มน่าจะ1ทุ่ม15 นาทีเนี่ยจะมีข่าว ADP Non Farm ด้วย เรียกคล้ายๆกับเป็นลูกๆของ Non Farm ได้เช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในการเข้าเทรดด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ